มาพบกับนางแอนจี้
พันทองจ๋า
เฮ้ย จะบ้าตาย
เออ
กาบางเขาแทนที่จะเจอผู้ชายดันมาเจอชะนี และอีนี่เขาแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนเนี่ย
ศาลบ้านพ่อมึง
คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้แล้วนะแบบว่าหนู ตอมใจอ่ะเข้าใจไหมแม่แบบเคยรักผู้หญิงแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไป เลยตอมใจที่จะมาเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วผู้ชายมันก็ต้องคู่กับผู้หญิงพระองค์ท่านสุภสิทธิ์เนี่ย ยังเปลี่ยนใจได้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งพูด กูเลี่ยงกูไปเอารางวัลน่ะ
เอาลงไปรับรางวัลก่อน
แม่ ไม่มีใครทำอะไรอยู่นะ ด่านะ
ระวังนะคุณแม่
ด่านะด่านะ
ดำดงลงไปแล้วเก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะคะ
มึงกลัวอะไร ขโมยอยู่นี่
พูดยังไงของมึงขอขอบคุณอย่างสูงนะคะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
เอา
ไม่มีใครก็ทำอะไรมึงหรอก
เขาขำอะไรเว้ย
ก็รูปร่างมึงอย่างนั้นมันก็น่าขำหรอก
โอ้ คนขอ
อ๋อเจ้าภาพไง
ขอบคุณค่ะเจ้าภาพ
เจ้าภาพให้
เขาบอกว่าน่ากลัวมึงมากว่ะ หนึ่งสองสามแม่ยิ้ม
เฮ้ย มึงกับพี่เขาต้องยิ้มแม่เป็นคนถ่าย
โอเค
โน่นโน่นทางนู้นอีกโน่นโน่นโน่นทางนู้น
โอ้โห ขอให้เลิกตีสี่นะ
เฮ้ย เกบ้าอะไรจะเลิกตี 4ล่ะรับรางวัลให้เสร็จก่อนทางนู้นเขาให้รางวัลเขาขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่มีรางวัลน้ำใจนะถ่ายรูปมันไว้ค่ะเวลางานมึงจะได้เอารูปนี้ไปไว้หน้าศพมึงได้อีดง
โอ๊ย กูไปพร้อมตะปอกเลยเอา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อกูล่ะ โน่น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 
เฮ้ย
ทางนี้นี่
ระแวง ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยเฮ้ย เล่นนี่จัก10 คืนไหมเองน่ะ
จะเล่น10 คืนติดเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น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 ตรงนู้นนู่น
มาไว้ให้ถุง
ถุงนี่อีดงเชื่อกูที่หลังมึงทำนี่เลย QR code ห้อยคอ
นี่กูมีถุงล่ะ อันนี้ไม่ใช่ผ้าป่าเด้อ
อีดง เขาให้รางวัลไงเขาชอบมึงไง
ขอบคุณค่ะ
ลงไปมึงเงียบๆมึง
เนี่ยลิเกเล่นละ
ก็เขาหลับอยู่จะไปปลุกเขาทำไมท่านว่าขอขอบคุณอย่างสูงนะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดำดงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อะไรวะกูแป๊บเดียวตอนแรกเป็นลิเกอยู่ตอนนี้กูเป็นคนดูซะแล้วเฮ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาไว้ฉากหน้าดังนะ
โน่นโน่นโน่นดงนี่นี่
เอา แม่เว้ย
พิพาทคณะไหนเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับโยมโอเค
เต้นหน่อย
พวกนี้เฮ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โน่นโน่นดองนู่นอีกนู่น นู่นนู่นทางซ้ายมือนู่น
ไม่จบหรอกนี่
ไปเดินไปรับราง
เจ้าภาพบอกคืนนี้เรื่องนี้ไม่จบแท้
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงขั้นเวลาหน่อยนู่น
เอ้าเขาบอกอย่าลอง
แสดงว่าดูมึงบ่อยเขากลัวมึงร้องเพลง
ขอบคุณค่ะ
นู่นนู่นนู่นดองอีกนู่นตรงนู้นอีกนู่น นู่นนู่นขอยกมือนู่นในบ้านขาวๆอะ
ไหน
ในบ้านขาวๆซ้ายมือน่ะเขายกมือเรียกมึงอยู่น่ะ
อุ้ย หาเอาเว้ย
อันนั้นมึงเห็นไหมน่ะเขากวักมือเรียกมึงน่ะโยง
ขอบคุณค่ะ ใคร
หลังไหนก็ได้มึงจองไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนที่นี่นะคะทุกคนนะคะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
พ่อขอไปเด้ง
อีดงมึงสนิทกับเขาไง
พ่อไง
มึงคุยตบไหล่เป็นเพื่อนเลยอีนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เอาแหละ
โน่นโน่นตรงนี้อีก
ขอบคุณนะคะ
อีดง ในถุงเนี้ย เอาขึ้นมาขึ้นมา มึงมองอะไรอีกอ่ะ
หนูเขาเรียกไม่ได้ยินนี่
อ๋อทางนู้นทางนู้นเอาไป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  ให้ทั่วทุกสารทิศ
ขอบคุณค่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ โอ๊ย ตีพ่อมึงนี่
เฮ้ยมึงด่าใครดงมึงรู้ป่ะนะใครเนี่ย นั่นผัวน้ำเพชรไอ้บิ๊กตีนั่นน่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้ามีอะไรที่นะคะพี่เอาผมนะคะ อวยพรเขา
อ๋ออวยพรเขา
จ้าขอบคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ตัวพิเศษที่คุณ
รู้จักเขาเหรอ
แม่ไงใช่ไหมจ๊ะ
ชื่ออะไร
แม่นึก
นึกอะไร
ไปออกแม่ซื้ออะไร เอาละคืน โอ้ย ขอบคุณนะคะท่านนี้นะคะ ทุกคนท่านนี้ เออ